สวัสดีครับ พบกับช่อง RC รถไถนาบังคับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมีอะไรวันนี้เราก็จะทำการเอารถไถนานะครับ ขึ้นรถ ไถนาอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นะครับ เพื่อจะบรรทุกไป ลงนานะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อเราจะบรรทุกไปลงนานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัว สตาร์ทเครื่องนะครับ เตรียมตัวสตาร์ทเครื่อง ขึ้นไปบนรถ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับสตาร์ทเครื่องแล้วครับสตาร์ทเครื่องแล้ว ไม่ใช่เครื่องเขย่า สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการ เข้าเกียร์กัน นะครับ เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นกัน ขึ้นไหวหรือเปล่าขึ้นไหวหรือเปล่า เอาแล้ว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  โอ้ <laughs> จะขึ้นไหวหรือเปล่าครับ ขยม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  ขยมใหญ่แล้ว ไม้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  โอ้ ลื่นครับลื่นลื่น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ลื่นครับลื่นเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ลื่นนะครับ จืบขยับก่อน มาลื่นครับเดี๋ยวเอาใหม่เลยยอย ยกไม้ โอเค โอ้ยลื่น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  กลัวจะร่วงรถครับ กลัวจะร่วงครับ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เข้าเกียร์ ขึ้นไหมขึ้นไหมก็ยาวแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ เออ เขย่าแล้ว โอ้ย จะขึ้นไหมครับเนี่ย รถจะดับอยู่แล้วครับรถจะดับอยู่แล้ว เอาสักหน่อยสักหน่อยช่ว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 ย ช่วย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  โอ้ยโอเคโอเค เออ เอาเลยครับเมื่อกี้ ขึ้นมาได้หน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นกันต่ออีกหน่อยหนึ่ง ขยับหน่อยขยับหน่อย เอ้ย เอาแล้วเอาแล้วจะล่วงรถแล้วจะล่วงรถแล้วจะล่วงรถแล้ว โอ้ย เอ้ยขึ้นมาโอ้ยเออ โอ้โอ้โอ้ เอาแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ
มันยอดมาก
เดี๋ยว โอ้โหรถก็ยาวรถก็ยาว โอ้ ก็ยาวแล้วโอเค เราต้องเดี๋ยวเราก็จะบรรทุกกันไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาเสริมท้ายหน่อยเพื่อบรรทุกรถไปนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะ สตาร์ทเครื่อง รถขุบคันนี้นะครับ ซึ่งจะบรรทุกนู่นครับรถไถนาไปนะครับ นี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่สตาร์ทเครื่องพอดี ไม่ต้องยังไม่ต้องโอเคมาเดี๋ยวเราจะสตาร์ทกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทกันก่อน ฟรีเครื่องก่อน โอเคนะครับ เราก็ได้ติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องนี้ติดเรียบร้อยนะครับ โอเคติดแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไป ขนส่งกันนะครับไปขนส่ง ไป ทำนากันครับวันนี้ เราจะไปทำนากัน โอเคเดินเข้าเกียร์ได้ครับเข้าเกียร์ได้ครับ มาได้เลยค่อยๆมาครับ เข้าเกียร์ค่อยๆมาเลยครับ เร่งอีกลูก เข้าเกียร์เข้าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์หนึ่ง สุดอย่างเกียร์สุดอย่าง เข้าเกียร์สุดอย่าง โอเคนั่นแหละ เอามาเปล่า สะพานย้อนเหรอ เอาโอเคเอาค่อยๆค่อยๆนะรถหนักรถหนัก ไปผ่านย้อนไปผ่านย้อน
ตอนนี้ไม่หย่อนแล้ว ตอนนี้ขับไปเลย
โอเคเดี๋ยวไว้ตรงนี้พอนะครับ โอเค นี่นะครับ
อะไรไม่รู้ยืดออกมาด้วย
เอาละครับเดี๋ยวเราก็ จะเอารถไถนาลงนะครับ ถึงที่หมายแล้วถึงที่หมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไถนาลงอุ้ย กล้องลงกล้องลงเลยโอเคเดี๋ยวเราเอารถไถนาลงกันก่อนนะครับ เอาไปเลยเดี๋ยวเราต้องเอานี่ครับที่ค้ำครับที่ค้ำนะครับ เดี๋ยวรถไถนาลงก่อนโอ้ยดิบนิ้วดิบนิ้ว ทำตาได้โดนกล้องพ่อ แล้วครับมาแล้วโอ้ยจะไม่ทันไรเลยลื่นลงมาแล้ว ไม่ได้คาเกียร์ไว้ครับไม่ได้คาเกียร์ไว้ โอเคไม่ไหลแล้ว ไม่ได้คาเกียร์ไว้นะครับเลยลื่นลงง่ายหน่อยเดี๋ยวขยับกล้องนิดหนึ่งโอเค เราก็จะ เอาลงได้นะครับ เดี๋ยวคาเกียร์ไว้ดีกว่าแล้วค่อยๆดันลงดีกว่า เหมือนว่า โอ้โหว่าแล้วไงว่าแล้วไง ว่าแล้วไงว่าแล้วไง แล้วครับโอ้โหเอาเริ่มกันนะครับเนี่ย โอเคครับเหมือนจะติดละเดี๋ยวต้องดึงหน่อยครับดึงหน่อย เหมือนจะติดแล้วครับเหมือนจะติดแล้วเอ้ย โอเคนะต้องมาระยะนี้นะครับ ต้องมาระยะนี้เลยนะครับ ถึงจะได้นี่ระยะนี้ได้เลยครับต้องระยะนี้นะครับ โอเค ขยับกล้องนิดนึง นะครับ ฟ้าก็จะมืดนะครับ โอ้ยเยอะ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  โอ้โห อ๋อ คนขับจะล่วงอยู่แล้วครับ โอ้โอ้โอ้ เย่ลงสำเร็จลงสำเร็จ ลงสำเร็จแล้วนะครับ ลงสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ จะ ไปทุ่งนากันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะต้องขยับรถไถนาก่อนนะครับถอยไถนาก่อนนะครับที่ เอาลงจอดนี่นะครับ โอ้ยนั่นนั่งสบายใจนะครับอยู่ตรงนู้นดูครับอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ขยับรถไถนาไปข้างหน้าก่อน ตาเครื่องก่อนนะครับ โอเคนะครับเราก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะขยับไปข้างหน้าแล้ว โอ้โห เดี๋ยวสักครู่นะครับคนขับลนเดี๋ยวเราก็จะขยับรถไถนาก่อนนะครับไปข้างหน้าก่อน ลุยน้ำไปเลยนะครับจอดหลบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ขยับรถ รถคันนู้นหลบมาก่อนนะครับ โอ้ยกล้องลงมาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะขยับหลบมานะครับ ขยับลงมาหน่อย ขวางทางขวางทางต้องหลบหน่อยครับ เดี๋ยวหาที่จอดให้ดี ที่จอดหายากเหลือเกิน เดี๋ยวเราต้องเสียบที่จอดไปที่กองฟางเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ โอ้มีเสียงวัวด้วยเสียงวัว ธรรมชาติครับธรรมชาติเสียงวัวด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราก็ ขับรถไถนามาก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปทำนานะครับคลิปนี้เอารถมาลงก่อนครับ โอ้โห ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับหลับแล้วคนหลัง